ลายมือเศรษฐี วันนี้นำมือเศรษฐีมาให้ดูกันนะคะ จะวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ดูค่ะว่าคนที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ประสบความสำเร็จในกิจการนะคะ ได้นั้นจะมีลายมือมีเส้นเป็นยังไงนะคะ นี้มีเส้นที่บ่งบอกนะคะ ว่าจะเป็นเศรษฐีนั่นก็คือเป็นคนที่มีเส้น พุธที่ชัดเจนนะคะ เส้นพุธคือเส้นเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายฉลาดในเรื่องของการทำธุรกิจ การลงทุนนะคะ การเจรจาติดต่อพูดจาดีมีวาทศิลป์นะคะ มีศิลปะในการเจรจาทำให้การค้าการขายเป็นไปได้ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ เพราะว่ารู้จักที่จะต่อรองและเจรจาพูดที่ใช้ความคิดนะคะ มีการวางแผนที่ดีพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะคะ และยังส่งผลให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในเรื่องของการค้าการขายด้วย เส้นพุธที่ดีไม่ขาดคมชัดแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนนะคะ มีธุรกิจการงานที่มั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ ประกอบกับยังมีอีกหลายเส้นเลยที่เป็นเส้นที่ดีนะคะ เส้นพุธแบบนี้นะคะ รวมถึงเส้นหลักฐานต่างๆด้วย ทำให้ธุรกิจการงานของเขานั้นประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหานะคะ ก็มีเส้นตัดด้วยเหมือนกัน ดังนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของการขาดทุนเสียเงินเสียทองนะคะ เสียผลประโยชน์เสียผลกำไรถูกคดโกงมีค่ะ มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานค่ะนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีเส้นวาสนาที่คมชัดแบบนี้ด้วยนะคะ เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์เป็นคนที่เฉลียวฉลาด มีหัวคิดก้าวหน้า หัวคิดทันสมัยนะคะ มีสัญชาตญาณที่ดี มีเซนส์ มีสัมผัสที่หก ดังนั้นเวลาที่จะตัดสินใจในเรื่องของการทำธุรกิจการงานเนี่ย บางทีมันต้องอาศัยเซนส์ด้วยนะนะคะ ความฉลาดยังไม่พอนะคะ ต้องมีจังหวะดี มีเซนส์ดีนะคะ มีสัมผัสที่หก มีสัญชาตญาณด้วย ก็จะยิ่งส่งผลให้ธุรกิจการงานประสบความก้าวหน้านะคะ และลายมือนี้เป็นลายมือที่ตัดค่ะ เส้นสมองกับเส้นหัวใจมาชนกัน เป็นคนจิตใจที่เด็ดเดี่ยว ใจคอเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจเฉียบขาด การทำธุรกิจจะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ การลงทุนคือความเสี่ยง เขาบริหารความเสี่ยงได้เป็นอย่างดีนะคะ จึงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการทำธุรกิจ และลายมือนี้เป็นลายมือของเจ้าของรีสอร์ท และทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ ได้จับเงินล้านอยู่เป็นประจำนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ลายมือนี้ยังเป็นรูปตัว เอ็ม ด้วยค่ะนะคะ เป็นรูป อ่ะมาจากเส้นชีวิตนะคะ เส้นสมองเนาะ แล้วก็เส้นวาสนาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เส้นใจ นะคะ เป็นรูปสัญลักษณ์ Lucky M Millionaire Money ร่ำรวยเศรษฐี Millionaire นะคะ ใครที่มีสัญลักษณ์รูปตัว M เนี่ยในมือนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้จับเงินก้อนใหญ่หรือได้จับเงินล้านนะคะ สมดังปรารถนาอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของความร่ำรวย Lucky M นะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีสัญลักษณ์นะคะ The Great Triangle นะคะ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์อยู่ในมือด้วย ดังนั้นเงินทองงอกเงย สะสมเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ เงินเข้ามาเยอะทีเดียวเพราะว่าสามเหลี่ยมเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ บริหารเงินให้เจริญเติบโตงอกงามเป็นเงินก้อนโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นร่ำรวยนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นหลักๆนะคะ ว่าคนที่จะร่ำรวยได้ลายมือเศรษฐีนะคะ ดูง่ายๆเลยหลักๆเลย มี Lucky M มี Great Triangle สาม สามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะ แล้วก็มีเส้นวาสนาที่คมชัดนะคะ จะมาจากเนินพุธก็ได้ เออมาจากเนินจันทร์ก็ได้นะคะ หรือจะมาจาก ส้นมือก็ได้นะคะ ขอให้เป็นเส้นวาสนาที่ไม่ขาดคมชัดนะคะ และยาวต่อเนื่องแบบนี้ถือว่าดีหมดนะคะ และที่สำคัญคนที่จะทำธุรกิจได้ดีประสบความสำเร็จจะต้องมีเส้นพุทธที่คมชัด นะคะ และยาวและต่อเนื่องไม่ขาดแบบนี้ถึงจะทำธุรกิจแล้วร่ำรวยนะคะ ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ค่ะ นี่ก็คือการวิเคราะห์ลายมือเศรษฐีรีสอร์ทและอสังหาริมทรัพย์ที่นำมาฝากกันค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครู เอ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ